จ้า นี่เนาะ ไก่บ้านที่สาวตุ๊กตาเอามาเลี้ยงแต่อุดรเนาะ ไปขอนำย่ามาเลี้ยง 10 โตกับแม่ละอ่อนตัวหนึ่งเนาะจ้ะ เลี้ยงไว้ค่ะ ขากินเนาะ ค่อยบ่ได้ซื้อนำเพิ่น ไก่แม่ละอ่อน นี่ก็ คอกนี่ก็เป็นคอกไก่ไข่เนาะจ้ะ อันนี้คอก อันนี้ให้เป็นคอกไก่บ้านเนาะ มีไก่ไข่ก็มีอาหารกับน้ำ นี่จ้ะ อันนี้สิพาไปหดต้นไม้นะจ๊ะ แต่ว่ามันคือแดดอยู่ ตอนนี้ 4 โมงเด้อ แดดอ่อนค่อยจะไปหาหดเนาะจ้ะ อยู่หม่องนี้มันใกล้น้ำเนาะจ้ะ สาวตุ๊กตาก็หดแล้วแล้ว มีหลายต้นเนาะจ้ะ อันนั้นต้นแมงดา แมงดา มันก็ติดแล้วล่ะจ้ะต้นนี้ จ้า ต้นอันนี้ของบักตูมนะจ้ะ สาวตุ๊กตาเพิ่งเอามาปลูก ต้นแคนานะจ๊ะ แคป่า กะต้นที่สองเนาะ เอามาปลูกอันนี้ผักกระโดน เอ้ย บ่แม่นอัน ผักหยังวะ ปลูกไว้แล้วจ้ะ นี่ต้นหนึ่งมันตาย ไอ้ผัก <laughs> คิดบ่ออกพุ้นเนาะจ้ะ กระโดนอยู่ข้างหน้าเนาะ โอ้ ต้นโมง บัก ผักโมง ผักโมงบ่ ต้นโมง ต้นนั่นนะจ๊ะ ผักกระโดน ต้นกระโดน เดี๋ยวตุ๊กพาไปเบิ่ง ต้นผักกระโดน กะปลูกเรียบร้อยเนาะ ของแบบอาหารบ้านๆ ต้นไม้พื้นบ้านเนาะ กะหามาปลูก นี่จ้ะ น่าจะติดแล้วล่ะจ้ะ ต้นกระโดนกำลังงามแล้วจ้ะ จ้า บรรยากาศอยู่นานะจ๊ะ สาวตุ๊กตาก็เอาเงี่ยให้ไก่ ไก่ก็มีประมาณแค่นี้ล่ะจ้ะ เพราะว่าเอามาบ่หลายเนาะ เดี๋ยวมันก็จะแพร่เองจ้ะ เลี้ยงได้น่าจะเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ ก็นี่แม่ลูกอ่อนเนาะ เดี๋ยวปิดประตูไว้ นั่นมันก็ออกไปจ้ะ ไล่กัดตอดกัน สาวตุ๊กตาก็สิไปเกี่ยหมูต่อจ้ะ ไก่ไข่ก็อยู่ในหั้นเนาะจ้ะ จ้า บรรยากาศ <coughs> วันที่ 26 นะจ๊ะ 26 ก็ 27 นี่แหละ สาวตุ๊กตาก็มาเกี่ยหมูคือเก่านะจ๊ะ กะสิพาไปเบิ่งต้นไม้เนาะ ที่เฮาปลูกไว้ว่าตายไป ผักกะเขียวขจีจ้ะ ถืกฝนเนาะ และตอนนี้ก็รอให้ฝนตกอีก เพราะว่าพายุจะมา บ่รู้ว่าจะมาบ่ อันนั้นก็เป็นไฮ่ปลูกหญ้าอีกเนาะจ้ะ ไว้งัว หญ้าก็งามจ้ะ เดี๋ยวเราไปหดต้นไม้ เพราะว่าบ่ได้เปิดสปริงเกอร์ใส่เนาะจ้ะ รอฝน มันซุ่มอยู่นะ ก็เลยหดเฉพาะต้นไม้ ย่านมันตาย อันนี้ก็จะเป็นต้นลิ้นจี่เนาะจ้ะ ลิ้นจี่สาวตุ๊กตา แมงนู่นนี่นั่นกัดเนาะจ้ะ แมงมันหลาย ลูก บ่ได้เอาเสียมมาพรวนดินให้เพิ่น อันนี้อ้ายเราก็จะตัดตกแต่งให้เนาะจ้ะนี่ พอหญ้าขึ้นแล้วเราก็จัดการให้ นี่เป็น <coughs> บักมี่จ้ะ ส้มโอบ่รู้ว่ามันเป็นหยังจั่งตายเนาะจ้ะ เอามาไว้สามต้นตายหมด นี่ต้นหนึ่ง มันฮ้อนแล้วจ้ะ มันแล้งหลาย นี่ก็รออ้ายเรามาตัด นี่ ไอ้นี่หยังก็เงาะของสาวตุ๊กตาเนาะ ที่ปลูกใหม่ แล้วก็จะเอาน้ำมาหดนี่จ้ะ เงาะมีสองต้นจ้ะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นนาป้าเนาะจ้ะ ปลูกเงาะ ค่อยตัดเอาเนาะจ้ะ บรรยากาศตอนเช้าๆ จ้ะ แดดก็กำลังออก หญ้าก็เกิดเร็วจ้ะ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาหด เกิดแล้วล่ะต้นไม้ยังกับตรงกับตายหมดเนาะนี่บักม่วง น้ำดอกไม้สีทองนะจ๊ะอันนี้สีทอง อันนั้นธรรมดาบ่สีทองนะจ๊ะ นี่สาวตุ๊กตากระปลูกกับ หมากมันติดมานำต้นมันเนาะจ้ะซื้อมาปลูก นี่มือ ท่านอ้ายแล้วตัดมองแก้งสีนี่ตัดออกเมื่อทางหุ่นกระโปรงเหรอจ้ะ สลับกันกินอยู่ทั้งเมื่อปีนะจ้ะตัดฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งกระโปรงเนาะมันก็เลย งาม แต่ว่าตัดปานนั้นกับบ่พอจ้ะงัวหลายตัวก็ไปปลูกฝั่งป่ายางอีกเนาะจ้ะเดี๋ยวมื้อใดบ่แดดหรือจังใดเดี๋ยวสาวตุ๊กตาสิย่างข้ามห้วยไปเนาะจ้ะไปเบิ่งนาป่ายางฝั่งพุ่นเนาะจ้ะ อันว่า พี่สาวเราปลูกไปฮอดไสแล้ว เราสวดเราสิใส่ยางนาจ้ะเป็นต้นไม้ บ่เฮ็ดยางพาราแล้วจ้ะ ตะกี้จะปลูกยางพาราเนาะ แล้วทีนี้ก็เลยโละออกเนาะจ้ะปลูกเป็นต้นไม้กินได้เนาะเป็นผลไม้ บักพร้าวแล้วก็ ยางนาไว้กินเห็ดจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่เนาะจ้ะ มันไก่กอกมันบ่ตาย นี่แล้ว มันจะรอดบ่จ้ะใบแห้งหมดแล้ว มันแดดคักหลาย เดี๋ยวเราเอาไปใส่ลิ้นจี่กันจ้า ซุมมันปลูกไม้เราก็หดไปก่อนเนาะเพราะว่าเราบ่ได้เปิด สปริงเกอร์เพราะว่ามันซุ่มอยู่จ้ะ ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้สาวตุ๊กตาเนี่ย แล้วสิ เฮ็ดคลิปออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดีๆเนาะจ้ะ นี่อันนั้นก็เป็นต้นมะม่วงใบโบกเนาะ นี่ล่ะจ้ะที่นี่เฮาก็สิ เขาเมียแล้วจ้ามีหาเฮ็ดแนวกินเนาะจ้ะก็ออกมาเช้าแลง บางมื้อยามมื้อเว็นสาวตุ๊กตาก็ออกมานั่งเล่นอยู่จ้ะอยู่นา เพราะว่าอยู่ในบ้านก็บ่มีคนอยู่เรือนเนาะจ้ะ เพราะว่าโตผู้เดียวก็ต้อง ไปทั้งสองเรือนเนาะจ้ะเพราะให้มันบ่ เป็นแบบ เหงาๆเนาะ ยามมื้อคืนนอนในบ้านเนาะจ้ะยามมื้อเว็นเราก็ออกมานอน บ้านสวน บรรยากาศดีดีจ้ะ อันนี้โบก ตะกี้ พี่สาวเราเลี้ยงหนูหลายสองโลงสามโลงเนาะจ้ะเดี๋ยวที่นี่ เฮ็ดบ่ไหวทั้งงัวทั้ง อีหยังเนาะก็เลย แบ่งออกครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่งหนึ่ง พอได้ขายแต่ได้ขายดีดีได้จ้ะทันเลี้ยงแต่ว่าเพิ่นเมื่อย เพิ่นเทิงงัวเนาะจ้ะ นี่ สาวตุ๊กตาว่าสิไปตัดกล้วยมาบ่มจ้ะ บ่ทันได้ไปตัดอยู่ บักม่วงอยู่สากะดกดกจ้ะ มีที่นำข้างๆ นี่ก็ปลูกไว้เนาะจ้ะ ดีกว่าปล่อยถิ่มไว้ ปลูกต้นไม้ใส่ไว้หม่องนี้ฮกอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิได้ให้คนมาเฮ็ดให้เนาะจ้ะ เจ้าของก็เฮ็ดบ่ไหว มันเป็นฟืนต้นใหญ่แล้วก็เฮ็ดยากเนาะ คันสิเอาไฟสุมก็ย้านมันลามเนาะจ้ะ แล้วก็สิจ้างคนมาเคลียร์ออก หั่นฟืนไว้เนาะจ้ะ นี่มากองไว้หน้าบ้าน แล้วก็สิเป็นเศษนั่นก็สิเพิ่นกวดๆ เผาเนาะ เฮาก็สิหาต้นไม้มาปลูกแซมไว้ เพราะว่าสองต้นนั้นมันเฒ่า เฮาต้องได้โละเนาะจ้ะ เคลียร์พื้นที่ออก บริเวณนี้ปล่อยให้มันปลูกต้นไม้ใส่ให้มันโล่งดีกว่าเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิหาคนมาเฮ็ดมาตัด จ้า คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้แหละจ้า สาวตุ๊กตาสิเข้าเมือเฮ็ดแนวกินแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามนี่เด้อจ้า